ไฮโซพกโพสต์คลิปน่ารักถึงแมท ภีรนีย์ค่ะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้สาวแมท ภีรนีย์ออกมาประกาศเลิกรากับหนุ่มสงกรานต์และเผยความสัมพันธ์กับไฮโซวกว่าเป็นแค่พี่น้องกัน เป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันมากๆ ซึ่งล่าสุดทางด้านไฮโซพกก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทาง IG Story ช่วยโปรโมทผลงานให้กับสาวแมทด้วยมิตรภาพความเป็นพี่น้องกันค่ะ ซึ่งล่าสุดที่ผ่านมานั้นไฮโซพกได้โพสต์คลิปสาวแมทไปเล่น MV หัวใจปลาดาวของบอลณดล ล้ำประเสริฐ เจ้าของเพลงฮิตฉลามชอบงับคุณ ล่าสุดมีผลงานใหม่ เพลงเป็นเรื่องราวของปลาดาวก็มีหัวใจ เปรียบเทียบกับปลาดาวกับเรื่องราวความรัก เจอเธอสองใจตัดเท่าไหร่ก็งอกใหม่ไม่มีทางตัดใจค่ะ และทางด้านของสาวแมทเองก็ได้โพสต์ภาพตัวเองใน MV สวยๆ พร้อมข้อความว่าฝาก MV เพลงหัวใจปลาดาวด้วยนะคะปั๊มวิวเลยค่ะ พร้อมทั้งโพสต์คลิปเช่นเดียวกันลงใน IG Story เป็นเพลงน่ารัก ทั้งจังหวะและเนื้อหาแถมแมทเองร่วมเล่น MV ด้วยค่ะ